วิธีการเลือกกล้วยอย่างเงี้ย กล้วยอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ไม่ผ่านถ้าผมไปซื้อนะ เพราะว่าเนี่ยอยู่ปลายเครือเลย2 4 6 8 10 ลูก อันที่หนึ่งปลายเครือ แล้วยัง เป็นกล้วยอ่อนนะเนี่ยกล้วยอ่อนมากๆเพราะว่าเขาเล็กรีบเลย ถ้ากล้วยที่ อายุเต็มอยู่บนเครือประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยเขาจะกลมอย่างนี้เลย ทีนี้เวลาเราซื้อมาก็คือนับอย่างหวีเนี่ยนะ2 4 6 8 10 12 14 15 16 ลูก perfect หลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยนะฉีกแล้วให้หมดเลยนะสองหวีฉีกแล้ววางไว้ ผมไม่ได้พูดเล่นนะมันมียาเหมือนไวก้าเลยเนี่ยอยู่ในเนี้ยเพราะมันมีเซโรโทนินกินแล้วหลับสบายนะคลายเครียด มีทริปโตแฟนที่เป็นตัวที่สารตั้งต้นของการ หลั่งเอนโดรฟินแกะเสร็จเราออกไปแล้วนะฮะอย่างนี้เนี่ยเราก็วางมันไว้อย่างเงี้ย จนกว่ากล้วยมันจะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ เป็นแบบที่เราเห็นเนี่ย ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาเก็บเข้า ตู้เย็นก่อนเก็บเข้าตู้เย็นก็ใส่ถุงแบบนี้ถุงพลาสติกเอาหนังสือพิมพ์วางนะ เพื่อให้อุณหภูมิในนี้เนี่ยมันไม่เย็นเกินไปที่ต้องเก็บใส่อย่างนี้เพราะว่าเราต้องการให้กล้วยแต่ละลูกเนี่ยไม่สุกไปกว่านี้แล้วกล้วยมันจะต้องเขียวประมาณนี้ ประมาณนี้ยังเขียวอยู่อย่างนี้นะ ทั้งลูกเลยนะแล้วนิ่มนิดๆแต่นี่ก็เก็บใส่ถุง เช้าเราก็กิน2 ลูกเย็น2 ลูกต้องกินก่อนอาหารนะเพราะในนี้เนี่ยก่อนอาหารเนี่ย มันจะยังไม่เป็นน้ำตาลมาก ไม่เหมือนกับกล้วยหวีนี้ สุกมากกินแล้วอ้วนนะอันนี้กินแล้วจะผอมลง คนผู้หญิงอยากสวยเนี่ยกินกล้วยอย่างนี้ก่อนอาหาร2 ลูก พอกินเข้าปากนะวิธีกินกล้วยก็คือปอกจากบนลงล่าง ปอกนี้นะ นี่กำลังกินเลยโหนี่สุดยอดเลย สุดยอดเลยกำลังกินกินไปคำแรกจะฝาดนิดๆเป็นยาวิเศษเลย เป็นโรคกระเพาะหาย กรดไหลย้อนหายเพราะว่ายาตรงนี้มันจะสมานแผล แล้วกินแต่เช้าก่อนที่ไปกินข้าว กินไม่ถึง10 นาทีน้ำตาลมันจะดูดไม่ถึง5 นาทีด้วย กินไปหมดนะน้ำตาลก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วจะไม่หิวข้าวเช้า ฉะนั้นใครอยากลดความอ้วนนะกินกล้วยสัก2 ลูก ตอนเช้าทีนี้มันจะทำให้เราเนี่ย ได้รับหรือ ทั้งเซโรโทนินกินแล้วหลับสบาย ทริปโตแฟนทำให้มีความสุขนะ แล้วมันมีแคลเซียมสูง พอที่จะไม่ต้องกินยาแคลเซียมเลยในหญิงวัยทองนะทัก4 ลูกถ้าให้ดีทั้ง4 ลูกนี่คือ ทำไปทำให้ถูกความร้อนสัก2 ลูกทำกล้วยบดชีไปทำกล้วยปิ้งก็ได้แคลเซียมจะดูดเพิ่มขึ้นเป็น4 เท่า